สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน
โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานโดย นางชาลีคทาเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน ได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ด้านวิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สู่การปฏิบัติ โดยให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจต่อบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัว และชุมชนของตน จึงได้พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการนวัตกรรม ด้วยการพัฒนาผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม ตามวิถีคนดี ที่มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โดยการใช้รูปแบบบ้านด่านโมเดล B Brainstorming การระดมสมอง A Application การนำไปประยุกต์ใช้จริง N Norms การทำงานบนบรรทัดฐานของสังคม D Design and Development การออกแบบและพัฒนาการทำงานให้เหมาะสมกับบริบท A Assessment การประเมินผลสอดคล้องกับการพัฒนา N Network การทำงานโดยให้มีการเชื่อมโยงกับทุกภาคส่วน ได้มีการวิเคราะห์ปัญหาคุณธรรมผู้เรียน ด้านทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โดยได้รับความร่วมมือจาก บ้าน วัด โรงเรียน มัสยิด ผู้ปกครอง หน่วยงานและองค์กรต่างๆในชุมชน ได้ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ดังกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมวันสำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เช่น วันแม่แห่งชาติ วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี วันปิยมหาราช วันวชิราวุธ และวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ สอง กิจกรรมรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เช่น เคารพธงชาติ สวดมนต์ ไหว้พระ แผ่เมตตา บริหารจิตเจริญปัญญา สาม กิจกรรมจิตอาสาทำดีเพื่อพ่อ สี่ กิจกรรมศึกษาธรรมศึกษากับพระสงฆ์ในชุมชน ห้า กิจกรรมสอบธรรมศึกษา หก กิจกรรมองค์กรคุณธรรมต้นแบบ เจ็ด กิจกรรมเข้าค่ายปฏิบัติธรรม แปด โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน เก้า กิจกรรมร้องเพลงคุณธรรม สิบ กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม สิบเอ็ด กิจกรรมสถานศึกษารักษาศีลห้า สิบสอง กิจกรรมเล่านิทานคุณธรรม สิบสาม กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง สิบสี่ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา เช่น วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันมาฆบูชา กิจกรรมทอดกฐิน ทอดผ้าป่ากับวัดในชุมชน สิบห้า กิจกรรมวันสำคัญทางวัฒนธรรม สิบหก กิจกรรมผลิตสื่อภาพยนตร์สั้น ส่งเสริมคุณธรรม สิบเจ็ด บูรณาการการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน จากการดำเนินงานการพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านคุณธรรม วิถีคนดี โดยใช้รูปแบบบ้านด่านโมเดล ผู้เรียนมีผลประเมินอยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดหกสอง ได้มีการเผยแพร่ผลการดำเนินงานผ่านช่อง เฟซบุ๊ก งานประชาสัมพันธ์ของสถานศึกษา การจัดนิทรรศการ การศึกษาดูงานจากหน่วยงานภายนอก ผลงานเชิงประจักษ์ ด้านสถานศึกษา ด้านครู ด้านผู้เรียน